สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องวิดีโอลอซิ่งครับ มาถึงหน้างานเรียบร้อยครับฝนมาแล้วพี่น้อง
งามแล้วนี่เท่อยู่บ่
ฮะ ป้าว่างไหนสันพูนแล้วอยู่พุ่นอ่ะ
ไหน
พูนแล้วอยู่เส้นพุ่นอ่ะ
มาแล้วขับรถเกียร์ไปนู่น
นู่นแกอยู่นู่น
ไอ้แกขับรถเกียร์ไปนู่น
แกอยู่พูนนี่วะพูดไอ้ครับอยู่พุ่น
อันนั้นชาลี
อ๋อ
แกขับรถเกียร์ไปทางนู้น
เอาแกไปทางไหนบ้าง โอ้มาเจอพี่อุ่นด้วยครับ มาแต่ใช้อีก
นี่ผมก็มาจากบ้านกวด
ฝนตกไหมพี่บ้านกวด ตายหาเลย
ได้กินแล้ว
<laughs> ดังมากเลยครับรถเซเบียมาด้วยเมื่อกี้โอ้ เจงรุกครับ3เส้นโอ้อีกเส้นหนึ่งฝั่งนู้นฝั่งนี้อีกแล้วก็ฝั่งนู้นอีกหมดไปน่าจะ100 กว่าเที่ยวครับ เซเบียนี่ มีงานทำตลอดเลยครับนี่หน้าฝนก็วิ่ง ทำหินคลุกครับขึ้นถนนดิน แจ๋วครับ แบบนี้ทีมงานก็พอมีงานได้ทำเรื่อยๆครับ เสียระบบข้างเด้อให้ผู้อ้วนแซงมันมา เสียระบบให้ผู้อ้วนแซงมัน
ดูเขาเองเหรอ
ถือผู้
ดูได้แม่ง
ล้อหน้ายางรั่ว
ขนาดตรงมันบัวตรงนี้มัน
โอ้
ไอ้ตรงที่มันแยกขวามากกว่าตรงบัว
โห
ขวาไปนู่น
<laughs> ยางยังใหม่อยู่ครับนะครับ เรเดียนเรเดียน เฮ้ยฮิงรีบไปเลยรถหนักด้วยโอ้สวยแล้วบุกวน หัวรอหนาวอม
เอาหน้าอีกหาเลย
ตายหาเลย
เดี๋ยวถูกวัด
อีเอายังสูบ
ไปกันถูกได้
โอ้มันแห้งถึงปานนั้นบ่
โอ้ยแล้ว
โอ้เรียบร้อยหัวรอหนาบุกวนรถหนักอีกต่างหาก เออรถ <laughs> เอาอีกแล้วเล่นท่ออีกแล้ว ยางหัวยางหัว
เบิกขา แล้วก็ไม่รู้จะทำกัน เป็นยาง
โอ้ยเอาล่มที่ฟรีสูบไหม
ใส่กล่องอะไรครับ ดูลม ได้เหรอ ได้
โอ้แรงดันมันหอดมันนั่นบ่
นี่ได้หละจะเข้ากระได เฮ้ยมันถูกเข้าเหรอเข้า
อย่าหาทำ
วาบขนาด
มันบ่หอด
เข้าอยู่ ลมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้
ยางหน้ายางหลัง
ข้างหน้า
เอาเราชมครับ
พอหันละ ยางรั่วล้อหน้าครับ เอาทางที่ฟรีเติมเลย โอ้ผมไม่อยากเชื่อว่ามันจะแรงถึงนะกำลังมันถึงอ่ะ
แต่งจริงนะ นี่ เท่าไหร่40อู้ เลย
เร่งเครื่องวะ
ข้าว ย้ายไปเล่นเครื่องนะจ๊ะ
ไปเร่งเครื่องขนาดนั้น
เล่นเครื่องเลย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันถูกจากนี่มันเข้าทำผมบอก
<laughs> บ่แม่นเอาล่มยางเนี่ยบ่เนาะย้อนไปพุ่นน่ะเดี๋ยวถ่ายล่มมันขึ้นก่อน
โอ้ได้อยู่นี่
ฮะ
ได้อยู่เอาไหมเอา ได้อยู่แต่ที่จริงเมื่อสูบรถเบาไง
แม่นถ้าสูบรถเบามันสูบได้อยู่อันนี้รถหนักเนาะเบิ่ง
บอกแล้วมึงจะแรง
นี่ล่ะแซงผลของการแซง <laughs> โอ้มันเหยียบอย่างหรือเปล่า มันเข้าบ่ล่ะหัวหน้า
เขา
โยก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 
มาแล้ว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 
ไปไปไปโอ้ หวัดวะน้อยเนาะ
ไปไปไปไหนอะป้า ด่วนด่วนบอก
ด่วนพิเศษครับ เหลืออีก2 คัน ไม่รู้ว่าจะได้เทหรือเปล่าหมดแน่ฮู้ ได้เทบ่นี่
ดูไล่ใหญ่อะ
โอ้มึงจกแม่โอ้ โหขี่หายแห้งมึงไม่จกแม่
โอ้อะไรว่างยาวกูมึง
โอ้
อีหินเขาด่ากู
โอ้รถไถมาแล้วครับ เดี๋ยวเทบ่ได้เทมื้อนี้ย้ายของเมื่อเลยบ่ ฮะ ย้ายของเมื่อเลยบ่มื้อนี้
เรื่องมันดีละ
โอ้
ไปไหน ไปไหน ยันหาไปเบิ่งไปไหนนั่น
แบบไหนนี่ ไปครับ เบิกส่งแล้วคือสิบ่ได้เทดอก โอ้เฮ็ดไปทั่วคักเด้อ เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้เทครับพี่น้อง เด้งดีใช่วะ สรุปแล้วคือสิบ่ได้เทดอก หัวหน้าเอากลับบ้าน ไอ้เทขั้นเดียวปูดำเทบุญ
แม่เดี๋ยวเฝ้าไปเด้อเดี๋ยวเอาน้ำมันเบรกมาเติมกัน
พุ่นมันเบรกอยู่หน้ารถดิ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ยังวะ
ใส่ไปเอาอย่างอยู่ใส่อีก
มันลืมมันเอายางไปเปลี่ยนไว้อยู่ปุ่นสองเส้นอยู่ตรงหมูกับกระทะ
เอาต้องกลับไปเอาอยู่บ่นี่
โอ้มันเอามาแล้วนั่น
โอ้เอาขึ้นมาได้วะ
เออมันบ่ได้โง่มันเลยเนาะ
โอ้นั่นเอาขึ้นแล้วเอาออกมาท่าน
จะม่วงแล้ววะ
โอ้ใครอยู่อีงอมีอันมือปืนขึ้นมานำบ่ได้ซอยยกขึ้น แม่นบ่ เอ้านู่นพี่วุฒิอยู่นู่นพี่เขาไม่ได้เทหรอก ไม่ได้เท มาเลย ของตกได้ข้างหลังอ่ะ โอ้ยทางเขาเห็นมาจะแล้วเนี่ยโอ้ย ลูกคนน้ำมันครับนี่ โอ้ โอ้เบรกไหม เบรกหัวซักเลยเนี่ย ไปเทเที่ยวเดียวบ่ญี่ปุ่นบ่
ไปยายหรือมั้ง
บาง เออ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้น่าจะเอาไปทีแค่คันเดียวแล้วกันนะครับ เราติดตามกันคลิปหน้าครับ
นี่เราไปเอาอีกเดี๋ยวนึงเด้อ เดี๋ยวจะเฝ้าเหรอ
เอาคันนี้ไปโรยหน้าอีกครับเพราะว่าน่าจะ ขาดอีกเที่ยวหนึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลงไปจอดเพิ่งจอด
จอดจอดจอด บ่เทกับจอด เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ